เปิดหนังสือ เปิดโลก เปิดความคิด เปิดชีวิตด้วยการอ่านผ่านอักษร ให้ความรู้ความคิดทุกบทตอน ดุจอาภรณ์ผู้ปราดเปรื่องปรีชา สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวอริยาก้อนที่งาม วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอ โครงการส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน ของโรงเรียนร่มไทรวิทยา สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร ซึ่งมีองค์ประกอบ 3 องค์ประกอบ ดังนี้ องค์ประกอบที่ 1 การมีส่วนร่วมของผู้เกี่ยวข้องในการดำเนินงานส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน
ผู้บริหารสถานศึกษาได้กำหนดนโยบาย โครงการส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน โดยมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการ บริหารโครงการเกี่ยวกับการส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน การจัดสรรงบประมาณ สนับสนุนโครงการได้อย่างเหมาะสมและต่อเนื่อง ทั้งยังเป็นแบบอย่างในการพัฒนาตนเอง ด้านการส่งเสริมการอ่าน ด้วยวิธีการที่หลากหลาย นำความรู้ที่ได้รับมาเผยแพร่ และผลักดันให้บุคลากรในสถานศึกษา ร่วมจัดหาหนังสือสื่อสิ่งพิมพ์ การวางแผนโครงการในการส่งเสริมนิสัยรักการอ่านอย่างสม่ำเสมอ
องค์ประกอบที่ 2 การจัดกิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน
โรงเรียนให้ความสำคัญกับนักเรียนเป็นหลัก มีการจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาศักยภาพของผู้เรียน ให้มีความกล้าแสดงออกอย่างเหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นการอ่านนิทานจากหนังสือเล่มเล็ก การเรียนการสอนโดยใช้สื่อ YouTube มีการใช้สื่อมัลติมีเดียเข้ามามีส่วนร่วม ในการสร้างแรงจูงใจให้กับนักเรียน การจัดกิจกรรมวันภาษาไทย ภาษาอังกฤษวันละคำ การจัดกิจกรรมการเล่าข่าวตอนเที่ยง กิจกรรมวันวิทยาศาสตร์ และอื่นๆ อีกมากมาย การจัดกิจกรรมภายในห้องสมุดที่กระทำอย่างต่อเนื่อง มีการปรับเปลี่ยนให้เข้ากับบริบทของสถานศึกษา และการเปลี่ยนแปลงของสังคมอยู่เสมอ โดยใช้แนวทางการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน โดยใช้สื่อสมเด็จพระเทพ ผ่านทางยุวบรรณารักษ์ในห้องสมุด การแนะนำหนังสือใหม่และหนังสือน่าอ่าน การจัดทำป้ายนิเทศหน้าชั้นเรียน มีการบูรณาการกับรายวิชาอื่น ๆ เพื่อให้เกิดผลกับผู้เรียนมากที่สุด ทั้งนี้ยังให้ผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมกับทางโรงเรียน ด้วยการบริจาคสิ่งของสื่อสิ่งพิมพ์ ขนม เงินสนับสนุนเพื่อส่งเสริมในการจัดทำกิจกรรมให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
องค์ประกอบที่ 3 การบูรณาการการอ่านผ่านกระบวนการเรียนรู้
ทางโรงเรียนได้จัดทำกิจกรรมค่ายพัฒนาบูรณาการ 8 กลุ่มสาระรักการอ่าน โดยให้นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรม 8 กลุ่มสาระ เพื่อสร้างนิสัยรักการอ่านให้กับนักเรียน ทำให้เกิดความรู้ที่หลากหลาย จากกิจกรรมการอ่านที่เกิดขึ้น กระตุ้นให้เห็นความสำคัญของการอ่าน ตลอดจนมีนิสัยรักการอ่าน ทั้งในและนอกสถานศึกษา ดังนั้นทางโรงเรียนจึงเห็นความสำคัญ ได้เปิดเวที ให้โอกาสนักเรียนได้แสดงความสามารถ กล้าแสดงออกในการแข่งขันต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน มีนักเรียนที่ได้รับรางวัลกิจกรรมมากมายดังนี้
จากที่ได้กล่าวมาในข้างต้น จะเห็นได้ว่า โรงเรียนร่มไทรวิทยาได้ให้ความสำคัญกับการส่งเสริมรักการอ่านของผู้เรียนดำเนินงานตามโครงการ และได้รับความร่วมมือจากบุคลากรทุกฝ่ายได้อย่างมีประสิทธิภาพและต่อเนื่อง ชาติก้าวไกลเมื่อเด็กไทยรักการอ่าน โรงเรียนร่มไทรวิทยา สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน ที่รับชมการรายงานการจัดกิจกรรม โครงการส่งเสริมนิสัยรักการอ่านขอขอบพระคุณทุกท่านค่ะ